ผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดกิจกรรมนันทนาการ และจัดการประชุมประจำเดือนธันวาคม พร้อมร่วมกันพัฒนาชุมชนค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี สั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการจัดกิจกรรมและการประชุมประจำเดือนธันวาคม ให้กับชมรมผู้สูงอายุ ชุมชนอินทรคีรี ณ ที่ทำการชุมชนอินทรคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายมงคลเกตวงศ์ประธานชุมชนอินทรคีรี ได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุ ในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูง การตรวจคัดกรอง สุขภาพของผู้สูงอายุจากเจ้าหน้าที่ คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด จากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตน ให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ และในวันนี้ทางประธานชุมชนอินทรคีรี1ได้นำชาวชุมชนอินทรคีรี1ออกทำการพัฒนาชุมชน โดยการตัดกิ่งไม้ถางหญ้า เก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณ ถนนโดยรอบชุมชน